โรคมะเร็งเป็นสาเหตุของการเสียชีวิต อันดับหนึ่งของไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และมีแนวโน้มว่าคนไทยจะมีโอกาสเป็นมะเร็งสูงขึ้นสูงขึ้นเพราะอะไรเนื้อย่างกินกันบ่อยเลยตอนนี้ ดังนั้นเรามาดูว่ามีอะไรที่ควรปฏิบัติและไม่ควรปฏิบัติบ้าง มาดูจากสิ่งที่ควรปฏิบัติเป็นประจำถ้าไม่อยากเป็นโรคมะเร็งหนึ่ง ออกกำลังกายบ่อยๆออกบ่อยๆเช้าตื่นมาแต่ไม่ได้ออกทั้งวันทั้งคืนไม่ทำอะไรนะอย่างนี้จะตายเพราะออกกำลังกายได้ ข้อสองทำจิตใจให้แจ่มใส จะเครียดทำไมอะยิ้มเข้าไว้เย้ๆข้อที่สามกินผักผลไม้อ่าอันนี้สำคัญมากแต่ไม่ใช่ว่ากินแต่ทุเรียนกับขนุนทั้งวัน มันไม่ได้ทำมาจากจมูกข้าวนะลูกนะ ต้องกินที่มันมีประโยชน์ ข้อที่สี่ อาหารหลากหลายอ่ากินสลับไปมาสลับไปมามาม่ากับหมูหยองมาม่าหมูหยองดูหลากหลายดีนะ ข้อห้าตรวจร่างกายเป็นประจำอันนี้สำคัญให้หมอตรวจอย่าให้แฟนตรวจ ต่อไปคือสิ่งที่ไม่ควรปฏิบัติเป็นอย่างยิ่ง หนึ่ง สูบบุหรี่เพราะเหม็นควัน ไม่ชอบเลย ข้อสอง ไม่มีเพศสัมพันธ์มั่วซั่ว เราต้องรักเดียวใจเดียวสงวนตัวไม่งั้นเดี๋ยวกลัวจะเป็นโรคมะเร็งนะ ข้อสามไม่มัวเมาสุราข้อสี่ไม่ตากแดดจ้าถ้ารู้ตัวว่าวันไหนต้องออกไปจากบ้าน เอาหลังคาบ้านไปด้วยเลือกซื้อที่มันกันแดดกันฝน ต่อไปคือไม่กินปลาน้ำจืดดิบ อาจจะมีพยาธิหรือสารอะไร อย่าคิดว่าซาซิมิถูกๆเลยไปซื้อซาซิมิปลาช่อนซาซิมิปลาดุกโน พยาธิจะกินตับเอามะเร็ง